สำหรับวิธีการจัดการวัชพืชในนานะคะ ก็ได้แก่ การเตรียมเมล็ดพันธุ์ ช่วงเวลาการปลูก การเตรียมแปลงปลูก อัตราเมล็ดพันธุ์ การจัดการน้ำ การใช้แรงงานกำจัด การใส่ปุ๋ย การปลูกพืชหมุนเวียน และการใช้สารกำจัดวัชพืช สำหรับการเตรียมเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ ในการจัดการวัชพืชในนา ก็คือ ใช้เมล็ดพันธุ์ที่สะอาด ไม่มีเมล็ดวัชพืชเจือปน แล้วก็มีการแช่ข้าวสำหรับการใช้หว่านค่ะ เพื่อเอาเมล็ดข้าวลีบออก หรือเศษสิ่งเจือปนที่ลอยออกได้ค่ะ จะได้เมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ ใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีเปอร์เซ็นต์ความงอกสูง และงอกได้เร็วแข็งแรงสามารถแข่งกับวัชพืชได้ สำหรับการจัดการวัชพืชในนาในช่วงสำหรับช่วงเวลาการปลูกนะคะ จากการทดลองค่ะ พบว่า เมล็ดวัชพืช ทั้ง ยี่สิบ ชนิด งอกในเดือนมิถุนายนมากที่สุด ดังนั้นนะคะ การปลูกข้าวหลังเดือนมิถุนายนจะช่วยลดปัญหาวัชพืชให้น้อยลง ส่วนการ นาหว่านน้ำตมก็จะพบว่าการปลูกในเดือนกรกฎาคม ก็จะมีวัชพืชน้อยและได้ผลผลิตมากกว่าช่วงเวลาอื่น สำหรับการจัดการ วัชพืชในนานะคะ ในการเตรียมแปลงปลูกข้าว ก็คือล่อให้วัชพืชงอกขึ้นมาก่อน แล้วก็ไถกลบเลย แล้วก็มีการปรับระดับพื้นที่ การจัดการวัชพืชใน สำหรับอัตราเมล็ดพันธุ์ สำหรับนาหว่านข้าวแห้งนะคะ ก็จะใช้อัตราเมล็ดพันธุ์ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ กิโลต่อไร่ จะช่วยลดปัญหาวัชพืชให้น้อยลง ส่วนนาหว่านน้ำต้ม ก็จะใช้อัตราเมล็ดพันธุ์ประมาณ สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่เป็นอัตราที่เหมาะสม ทำให้วัชพืชมีพื้นที่งอกขึ้นมาแข่งกับข้าวได้น้อย แต่ถ้าใช้อัตราสูงกว่านี้ก็จะทำให้ต้นข้าวจะแย่งอาหารกันเองค่ะ ส่วนนาดำก็จะดำในระยะ ยี่สิบคูณยี่สิบ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบห้า และ สามสิบคูณสามสิบ เซนติเมตร จะทำให้ผลผลิตข้าวเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ สำหรับการจัดการน้ำ น้ำนะคะก็เป็นปัจจัยสำคัญในการชักนำให้เกิดชนิดวัชพืชต่างๆในนาข้าวเลยค่ะ เนื่องจากว่า เป็นความชื้นในดินที่มีส่วนช่วยให้เมล็ดและ ส่วนขยายพันธุ์พืชอะค่ะของวัชพืชงอกได้ สำหรับวิธีการจัดการน้ำเพื่อให้ลดปัญหาวัชพืชเนี่ย ก็คือนาดำจะมีน้ำขังนะคะตั้งแต่เริ่มปักดำเลยจึงไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวัชพืช ส่วน นาหว่านน้ำตมก็จะลดปัญหาหญ้าข้าวนกได้ โดยปล่อยให้น้ำแห้งหลังหว่านข้าวจนดินแตกและแห้งเลยนะคะ แล้วจึงปล่อยน้ำเข้านาค่ะ แต่หญ้าไม้กวาดอาจจะขึ้นมาแทนที่เพราะ ชอบงอกในสภาพเช่นนี้ค่ะ หญ้าไม้กวาดเนี่ย ส่วนวัชพืชประเภทหญ้าและกกส่วนใหญ่อะค่ะ จะไม่สามารถงอกในสภาพน้ำขังได้ ดังนั้นนะคะ ก็เลยให้เอาน้ำเข้านาได้เร็วคือ เจ็ด วันหลังหว่านข้าว จะสามารถควบคุมวัชพืชได้ดี ถ้าเอาน้ำเข้าช้าเกิน วัชพืชก็จะมีโอกาสงอกขึ้นมาได้ค่ะ เมื่องอกขึ้นมาแล้วก็จะสามารถเจริญเติบโตได้ในสภาพน้ำขังต่อไปได้ สำหรับการใช้แรงงานกำจัดวัชพืชเนี่ยนะคะ ก็จะกำจัดในช่วงประมาณ สามสิบ วันหลังข้าวงอกหรือปักดำสำหรับนาหว่านน้ำตมและนาดำนะคะ ส่วนนาข้าวไร่ ข้าวไร่เนี่ยต้องกำจัดวัชพืชในช่วง สิบสี่ วันหลังข้าวงอกค่ะ สำหรับการใส่ปุ๋ยนะคะ การใส่ปุ๋ยอะค่ะก็เป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นข้าว หากมีวัชพืชในนา ปุ๋ยที่ใส่ลงไปอะค่ะก็จะถูกวัชพืชแย่งไปส่วนหนึ่ง ส่วนต้นข้าวค่ะ ก็จะได้รับธาตุอาหารไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นนะคะ ควรกำจัดวัชพืชก่อนที่จะใส่ปุ๋ยทุกครั้ง เพื่อลดปัญหาการสูญเสียปุ๋ยเนื่องจากวัชพืชนะคะ ได้ แย่งอาหารไปนั่นเอง การ จัดการวัชพืชนะคะ ก็จะมีการปลูกพืชหมุนเวียนด้วย การปลูกพืชหมุนเวียนเนี่ย ก็จะ ไม่ปลูกข้าวอย่างเดียวซ้ำในพื้นที่เดิม อาจจะทำให้การสะสมของวัชพืชบางชนิดนะคะ ถ้ามีการปลูกพืชอื่นสลับกับข้าวแบบก่อนหรือหลังนา จะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม ทำให้วัชพืชบางชนิดนะคะ ที่จะไม่ชอบสภาพแวดล้อมอีกแบบนึง ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ เช่น การปลูกพืชปุ๋ยสดได้แก่ สโหนแอฟริกัน ปอเทือง และถั่วพร้า ก่อนปลูกข้าวจะช่วยลดปัญหาวัชพืชในนาข้าวที่ปลูกตามมาให้น้อยลงค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ การระบบการปลูกข้าวร่วมกับถั่วเขียว ดังนั้นนะคะ การปลูกพืชหมุนเวียนกับการปลูกข้าวเนี่ย ก็จะสลับการปลูกพืชปุ๋ยสดเนาะ ก็จะได้แก่สโหนแอฟริกัน ปอเทือง และถั่วพร้า และการจัดการสุดท้ายนะคะ การจัดการวัชวัชพืชในนาเนี่ยก็คือการใช้สารกำจัดวัชพืช ส่วนประเภทสารกำจัดวัชพืชเนี่ยก็จะมีทั้งก่อนปลูก ก่อนงอก แล้วก็หลังงอก ซึ่งก่อนปลูกเนี่ยก็จะเป็นสารพาราควอตไกลโฟเฟต กลูโฟซิเนต แอมโมเนียม ส่วนก่อนงอกเนี่ยก็จะส่วนใหญ่เกษตรกรก็จะเรียกว่ายาคุมหญ้า ก็จะเป็นบิวทาคอร์ แพทิลาคอร์ ออกซาไดอะซอน ส่วนหลังการงอกเนี่ยก็จะใช้สารกำจัดวัชพืช พวกโปมโปปานิน ฟิโนซาพอป พีเอทิล ทูโฟดี สำหรับการใช้สารกำจัดวัชพืชให้ถูกต้องนะคะ ก็มี สี่ ประการ ดังนี้ ใช้ให้ถูกชนิด ใช้ให้ถูกเวลา ใช้ให้ถูกอัตรา ใช้ให้ถูกวิธี ซึ่งใช้ให้ถูกชนิดเนี่ยก็คือใช้ให้ถูกชนิดกับพืชปลูก และชนิดวัชพืชที่สามารถคุมได้ ส่วนใช้ให้ถูกเวลา ก็ใช้ให้ถูกเวลากับอายุพืชที่ปลูก อายุของวัชพืช และสภาพแวดล้อม ใช้ให้ถูกอัตรา ใช้ให้ถูกอัตราตามที่กำหนดในฉลากสารกำจัดวัชพืช ใช้ให้ถูกวิธี ใช้ให้ถูกวิธีกับสารกำจัดวัชพืชแต่ละประเภท และสภาพแวดล้อม ทวนอีกครั้งนะคะ การใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชให้ถูกต้องมีสี่หลักการ ใช้ให้ถูกชนิด ใช้ให้ถูกเวลา ใช้ให้ถูกอัตรา และใช้ให้ถูกวิธี